สวัสดีค่ะขอต้อนเหรอต้อนรับต้อนรับเย้เก่งมากค่ะลูกสวัสดีครับขอตออ้อ,ตอนรับเข้าสู่รายการ2จิ๋วรีวิวของวันนี้นี่นะครับ <c oughs> เราจะมารีวิวอะไรกันบ้างด้วยความที่ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าลูกของเราเนี่ยเป็นไปได้ที่เขาจะชอบดนตรีมันรตรงนี้นะคะ ปล่อยซิงเกิลใหม่ๆไปเนี่ยนะแล้วเขาก็แบบว่าเขาร้องตามมาทีละร้อง,องตามใช่ไหมคะเ <Bye. S 1> นี่ยรนะ้องตามใช่ไหมคะใช่เพลงอะไรคะคิดถึงกันเลยตกใจมันต้องเปิดแล้วแหละเ,เพราะว<ะ>่าของที่เราจะรีวิววันนี้มันจะพังแล้วมันจะพังแล้วจริงๆ oh. ยังไม่ทันรีวิวเลย,ยไม่ดูโอ oh. อันเนี้ยยายๆซื้อมาให้จากตลาดสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ย ล้ากว่าบาทเธอเดี๋ยวเรามาดูกันแม้ว่า2อง นี่ผมเพิ่งรู้นะครับว่าลูกสาวเราเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะไล่เสียงสูงได้ขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ยคุณคะไมเนี่ยเข้าไปทางอันแล้วคะ่ะเราไม่ต้องไม่เดี๋ยดิเล่นเปนโนให้ดูไหมคะเมียไหมคะมนดังมากเลยเนี่ยคน่ครับนี่้ครับเียขาเนียอยากให้เดี๋ย้ทำเพลงให้ไหมคะอเอาไหมคะเอา เขาบอกเอาเอาค่ะคำพูดของเขามันเย็นชามากแบบว่านี่ได้เอาไหมครับแต่ที่ทำเพลงให้นี่ได้เอาไหมครับให้นี่ร้องเหรอครับอ่าเดี๋ยวนี้เปิดคอนเสิร์ตมาเจอเจอจะไปเจอของมันจัม คุณพ่อคะเอ่อนักลองช่วยรีวิวหน่อยสิคะคุณภาพไม่เป็นไงบ้างคะคุณภาพใหม่เนี่ยนะครับที่เห็นรูปอมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับมันต้องใกล้ขนาดนนั้จริงๆครับไม่อย่างั้นเสียงไม่มาไม่ออกไม่ออกอ๋อแปลว่าที่ลูกอมไปอ่ะไม่ผิดไม่พีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันดีมากคือมันสามารถคลอกได้เร็วและช้าเลื่อยๆเหรอ เอาเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นเปียโนเนี่ยก็คือเล่นได้ตามจริงเลยครับพี่สมมาร้องเพลงด้วย อัดได้ด้วยมันอัดได้ด้วยจริงเหรออันนี้จะเดมโม่รีคอร์ดสต็อปรีเพมาฉันขอฉันขอฉันขอมาไม่ขอมาไม่ขอค้องใจค้องใจปิดเฮ้ยโอ้โหเสียงมันอัดได้จริงนี่ ผมผมผมบอกแล้วมันโอเคมากสำหรับราคาเท่าไหร่นะครับสองกว่าบาทสองโอเคได้ได้เยอะเลยนะเนี่ยโอเคนะอเคโอเคโอเคโอเอมคโีเคโอเคอเอเคโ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 อเคอครอบคโอเลโอเครับคโอเดีอคโคโอเคโอเคคคีคเครับ เนี่ยสองจิ๋วใช้แล้วดีไหมคะโอโอเคไม่มาโอเคไายบา,ยบาย